สวัสดีจ้าพี่น้อง เจอกับช่องสายแดกแล้วจ้า มา เจอสายแดกยามใดก็ต้องตำพี่น้อง ส้มตำใส่ปูม้าจ้ะพี่น้องจ้า อยู่บ้านยายใหม่นะ มื้อนี้บ่มีพริกแห้ง มีบ่มีบุนี่ เห็นพริกสด เอาพริกสดเลยจ้ะพี่น้องจ้า มีแต่กินแหละพี่น้อง แต่ว่าบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาให้กำลังใจกันนะเด้อจ้ะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะ คือรถขายองค์พี่น้อง ที่จริงสายแดกมักพริกแห้งเลย แต่ว่าบ่เห็น บ่เห็นพริกแห้งเพิ่น จักเพิ่นไว้ไส ตอนแรกไอ้ปอกว่าสิเอาอัน เอ้ย สายแดกว่าจะเอาอันไหนเด้
เนี่ยพริกมันเม็ดใหญ่โพด
พริกแห้งไหม อ๋อ มันพริกใหญ่ พ่อเพิ่นบ่ให้พี่น้องเลย อ่ะ พริกนี่ก็เอาพริกนี่แหละจ้ะ โอ้ บ้านนี่ก็คือกันเนาะ บ่เข้าคือกัน ไปขีดเอา ใส่หลายๆ มะเขือเทศนี่พี่น้อง เพราะว่าเอาไม้เพิ่นมัก
ใส่เลยจ้ะ ผัก วันนี้ป้าเห็นว่ามี
นี่จ้ะ
หมูรุ่นจะมากินยำลูก
ยายใส่ ไอ้สายแดกกะ เจอกันยามใดนี่ มันขาดบ่ได้คือตำบักหุ่งนี่แหละพี่น้อง อย่างอื่นก็มีเสริมอยู่ดอกจ้ะ แต่ว่าตำบักหุ่งนี่ต้องมี ต้องเป็นนางเอกเลยจ้ะ ต้องมีเป็นนางเอกทุกงาน นี่ต้องเฮ็ดเปรี้ยวๆ หน่อยนึงพี่น้อง เปรี้ยวๆ นิดนึง ขาดบ่ได้ก็คือปลาร้าจ้ะ ปลาร้าสายแดกพี่น้องเอ๋ย เลย จ้ะ มะละกอหรือบักหุ่งบ้านเฮา นี่เลยพี่น้องเอ๋ย ป้าไม้เฮ็ดหยังจ๊ะป้าไม้
ผัดผักจ้า
ป้าไม้เพิ่นผัดผักพี่น้อง โอ้ เป็นตาแซ่บมื้อนี้พี่น้อง เป็นตาแซ่บคัก พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวปูใส่ทีหลังพี่น้อง ปูเฮาก็สิหยวกๆ ซื่อๆ จ้ะ ป้าไม้กำลังผัดผักพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ มะละกอเหลือนิดนึงพี่น้อง ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลย กินสามคนจ้ะ ใส่ปลาร้าอีกพี่น้อง ปลาร้านี่ใส่จั่งใดก็แซ่บพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเขาใส่มะละกอเพิ่มเนาะ แซ่บครับ พี่น้องเอ้ย สีสันปลาร้าสายแดกพี่น้องเห็นบ่จ๊ะ แซ่บ ทีนี้เขาก็ใส่ปูลงไปพี่น้องเอ้ย ปูนี่เพิ่นใส่น้ำปลาไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บคักพี่น้อง เฮาก็สิหยวกเนาะ เฮาบ่ตำได้บัดนี้ บัดนี้เฮาก็มาลงถาดเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย เป็นตากินคักพี่น้อง นี่ อ๋อจ้า โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย นี่จ้า ข้อยก็ตักไปกลืนน้ำลายไปพี่น้อง
สักสัก กินยังไงกัน
จ้ะ เต็มครกเลยอะพี่น้องเอ้ย สุดยอดพี่น้องเอ้ย อันนี้เมนูหนึ่งจ้า เดี๋ยวไปกินกันเนาะ เดี๋ยวอีกเมนูหนึ่งจ้ะพี่น้อง ผัดผักใช่ไหม ผักอีหยังก็
มะระจ้ะ ยอดมะระ
ยอดมะระนะพี่น้อง อันมาหุงบักใหญ่พี่น้อง ได้เท่านี้ มันอยู่เนาะ สองเมนูพี่น้อง อยากมืดเด้อพี่น้องเอ๋ย มาจ้าพี่น้อง กินได้บาดนี่พี่น้องเอ๋ย มื้อนี้เมนูเฮามีเท่านี้เนาะ มีผัดผักจ้า แล้วก็ตำปูพี่น้อง แล้วก็นี่อิหยัง ซุปบักมี่บ่ป้า
จ้า แม่น
อันนี้ซุปบักมี่พี่น้องเอ๋ย ของแซ่บ อยากมืดได้เด้อ เพราะว่าพวกข่อยนั่งอยู่หุ่นภายใต้เชอนาเลีย พวกเจ้าเบิ่งเนี่ย <laughs> แบบฉลัวฉลัวพี่น้อง แล้วก็ผักพี่น้องเนาะ กินกันได้เลยจ้า นี่เลยพี่น้องเอ๋ย อันนี้ป้าไม้เด้อจ้า อันนี้เหรอ
อันนี้
อ๋อ อันนั้นลูกสาว เอาไหม เอาไหม
ตำส้มตำปูสดค่ะ
บ้านป้าใหม่เด้อพี่น้องเพิ่นยังใส่สูทเยี่ยมอยู่เห็นบ่
วันนี้กำลังจะเอาคนสวยออกแล้ว
เออเอาความสวยออกซะเพิ่นสิถอดเงาะป่าบัดนี้
ออกงอป่าแล้วด้วยจ้า
นี่พี่น้องเอ้ย
งอป่าแล้ว
เออนั่นแหละพี่น้องอ่ะกินเลยลูกกินเลยพี่น้อง
เชิญกินเลยลูก
นี่เลยจ้ากับข้าวเฮามีเท่านี้พี่น้องมื้อนี้อ่ะกินกันเลย อ่ะพี่น้อง จ้ากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องเอ้ย จ้าที่จริงสายแดกไปนั่งหุ่นก็ได้เนาะบ่เป็นหยังนั่งนี่ล่ะเนาะ
นั่งกินก็ได้
พี่น้องเอ้ยแซ่บ ซุปขนุน บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องเดี๋ยวข้อยสิเว้าหยังให้ฟังพี่น้อง ข้อยไปเห็นกบ อยู่ตลาดข้อยบ่ได้กินกบมา3-4 ปีแล้วพี่น้อง ก็เลยมาคุยกับป้าใหม่ว่าป้าเฮาอ่ะอยากกินกบเฮ็ดแนวใดมันสิบ่คาวบ่แบบว่าเฮาบ่ได้กินโดนเนาะยิ่งเฮาสิกินเฮาก็รู้สึกอะนะรู้สึกแบบจังไดอะพี่น้องเดี๋ยวข้อยสิมาเฮ็ดอันหยังก็ซั่วกบเนาะเพิ่นใส่ใบขิงแม่นบ่ซั่วกบ
ทอดก่อนจ้ะ
แม่นเพิ่นว่าต้องทอดก่อนเพิ่นว่าเออเดี๋ยวสิมาเฮ็ดให้เบิ่งเด้อมื้อหน้าเด้อพี่น้องเด้อเมนูซั่วกบ
จ้ะ
หรือว่าป่นกบนั่นเองอ่ะแต่นี่กินนี่ก่อนพี่น้องซุปขนุนอันนี้ฝีมือไผจ๊ะ
จ้ะเอา ทีนี้ยาย
อ๋อฝีมือป้าเพิ่นอยู่ข้างในอ่ะพี่น้องเออแฟนของลุงที่เพิ่นผัดไทยมื้อนั้นน่ะล่ะจ้ะเออนี่พี่น้องเอ้ยลาภปากสายแดกขนาดเขาบ่ได้กินโดนแล้วพวกเจ้าเบิ่ง เนาะ นี่แล้วก็นี่พี่น้องเออแค่นี้ก็สุดใจแล้วพี่น้องกินข้าวซุ่มกัน มาเด้อพี่น้องเด้อกินนำกัน บ่ได้อยู่บ้านสายแดงบ่ได้อยู่บ้านป้าใหม่
เผ็ด
สายแดกกินข้าวรอบเดียวมื้อนี้
จะได้หิวเนาะ
ได้หิวพี่น้องเลยหิวครับ
หิวค่ะ
ปกติมาเนี่ยบ่ได้ถามหาเขามื้อนี้ถามหาเขาพี่น้องปานไปอดอยากมาแต่ไส
มาเลยจ้า
อันนี้
ข้าวนำกันจ้า
อันนี้เป็นห้องพักอหย่าง พักอีฮี แม่นปะ
พักกัน มัสตาร์ด
คล้ายๆกันกับอันวาซาบิพี่น้อง
วาซาบิ ต้นผักอันที่ขมๆมันนะ
ชอบ
โอ้ยจะมันยุ่งหลายเนาะ
ยุ่งหลาย เพราะว่าหยังฮู้บ่ มันทำมาหากินคือกันยุ่งก็ได้ประมาณ5-6 โมง จังหน่อยมันก็เข้าเฮือนมันแล้ว
ลูกชอบกินผักไหมลูก แม่ทำถูกใจมากเลยเนี่ย ทำอ่อนๆอ่ะ คนไม่มีฟันถูกใจ
ครับ เด้อพี่น้องเด้อ ขอน้องก่อน
ที่แม่ถ้าเขาซื้อถ้าเขามาขายเดี๋ยวป้าซื้อไว้ให้เลยโลนึง นึกว่าลูกจะไม่มา ไปฉีดยากันอยู่เลย ขาเลยไม่ไหว
พี่น้อง คนละสุดใจ ซุปขนมนั่นต้องกับข้าวเหนียวเนาะ แต่ว่ากับข้าวเจ้าก็สวยเอ้ยก็สวยกับข้าวเจ้าก็สวยว่าสั่นพี่น้องกับข้าวเจ้าก็แซ่บ ลิ้นเมี่ยนอันเดียวกับพันกันพี่น้องพ่อกันเลย พี่น้อง พี่น้องคือสิว่าใส่แดกทั้งกินทั้งอันใส่สมุนไพรนี่ ฟังเพลงบ่แมนบ่แมนเด้อพี่น้องประซุ่มเรื่องออนไลน์พี่น้องเอ้ยฟังไปนำ แล้วก็อยากลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำอะนะ คนหนึ่งเฮ็ดหลายอันพี่น้อง คือสมัยนี้ สิทำมาหากินแค่ช่องทางเดียวบ่ได้แล้วพี่น้อง ต้องเฮ็ดหลายทาง ยัดเอายัดเอาพี่น้องเอ้ย
ครับลูก
อะไรเอ่ย
ลูกอีกไหม โอ้ยเพื่อจะหิวมากค่ะเนาะ
ทำไมคุยกับคนหนึ่ง
แซ่บเป็นบ่นี่
ค่ะ คุยยังไงแบบไง
ผัดมาละ จ้ามาเด้อจ้า
เดี๋ยวจะเฮ็ด YouTube ให้เพิ่นอยู่พี่น้องช่วงนี้เพิ่นกำลังอันไล่ตัวตนให้เพิ่นกล้ากล้าคุยกันหยัง บน แล้วเดี๋ยวเพิ่นก็สิสายเดียวได้พี่น้องสายเดียวใน YouTube เนาะกับเพจ พี่น้องช่วยติดตามให้กำลังใจด้วยเด้อค่ะคนสองคนก่อนก็ดีพี่น้องเนาะคือสายแดกแหละสายแดกก็เฮ็ดมาเป็นปีแล้วมีคนเขามาคุยมาอย่างสายแดกก็ดีใจเนาะให้เป็นกำลังใจกัน
แซ่บหลาย
ทั้งกินทั้งเบ้า ส้มตำพี่น้อง กับปลาร้าสายแดกสุดยอดเลยจ้ะ ขาดบ่ได้เลยจ้ะ
ส้มตำกินทุกวันเด้อ
กินส้มตำซุมื้อพี่น้อง บ่กินบ่ได้ ยาเสพติด
ส้มตำ ส้มตำแซ่บครับ
แซ่บคักพี่น้อง
แซ่บคักจ้า หิวน้ำเนาะ หิวน้ำเด้อ
แซ่บคักพี่น้อง
ปลาร้าสายแดกแซ่บหลาย
ผักกระสดพี่น้อง
โอ้ย
กรอบคักพี่น้อง
แซ่บนะคะ
แซ่บคักพี่น้อง ส้มตำบ่แม่นน้อยๆ พี่น้อง เมื่อวานนี่ก็ยำบักหลายเนาะพี่น้องเนาะ
จ้ะ ยำ
เมื่อวานบ่ได้ลงให้เบิ่งพี่น้อง เมื่อวานก็กิน
เห็นหน้ากันกินแต่ตำบักหุ่งอย่างเดียว
ครับ
อาหารโปรดคือกับส้มตำ
อาหารแบบ
ส้มตำ ส้มตำจ้า
มื้อนี้นางเอกก็คือซุปขนุน
แซ่บ
เดี๋ยวเขากลับบ้านค่ะ เขาจะมาพี่น้อง เอามาปลูก
ปูก็สดเนาะ มื้อนี้ก็ได้
อยู่บ้านมันสิแบบว่าใบน้อยๆ เนาะป้าเนาะ
จ้ะ เขาเอิ้นผักหยังเนาะ บ้านเฮานะ
ผักกาดนาบ่แม่นหรือเปล่า
ผักกาดหิน ผักกาดหินจ้ะ
ขมอ่อม
กาดหินแซ่บหลาย โอ้
ผักมันหืนเด้อบ่แม่นสายแดกหืน
โอ้ยลืมทุบเนาะลูกเอ้ย ทุบคัก ซื้อไปโลดเดียว
เมื่อนั้นพ่อเขาซื้อ2 โล 120อยู่ข้างนอก กินมื้อเดียว ก็กินบ่ค่อยดี
ร้อยหนึ่งได้แต่14ตัวลูก ได้14ตัวร้อยหนึ่งน่าซื้ออยู่นะ เดี๋ยวจะทำซื้อไว้ลืมไปว่าลูกจะไปโรงเรียนวันนี้นึกว่าไม่มาเนาะ
พี่น้องตักแมว
ดองใส่ปลาร้า
น้ำปลา
น้ำเปล่าน้ำปลา ร้านนี้เกลือแล้วก็ไปใส่ช่องฟิตไว้ลูกออกมาเห็นไหมมันจะกล่อง กลัวฟันหักไม่กล้านะ พี่น้องเลย
แซ่บ
แซ่บหลาย
แซ่บผักของคน
อืม
แต่แดกกับผักนี่มันธรรมดาพี่น้องเลย มักหลายผัก
ทั้งซุป
ฟัง
คำหนึ่งก็เอา
ผักเฮ็ดหลายแนวพี่น้อง ทั้งที่ฟังประชุม
ถึงบอกนั่น ฟังได้อยู่
แซ่บ จะเริ่มอาหารค่ะพี่น้องมัน ผักผัก
แต่มื้อนี้คือตำบักหุ่งแซ่บว่ะ
ก็แซ่บซุมื้อล่ะ มื้อใดบ่แซ่บก็แซ่บซุมื้อ
เหมียวนอนดูเขากินเหรอ
อืม นอนดู
เดี๋ยวกินส้มตำไม่เป็น
เบิดคักพี่น้อง แต่เดี๋ยว บ่ค่อยกินข้าวกันนั้น
อิ่มกระบะพี่น้อง โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บคักพี่น้อง ซุปขนุน เดี๋ยวสิมาเฮ็ดซั่วกบให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมื้อใดสิซื้อกบมาให้ยายใหม่เพิ่นเฮ็ดให้กิน โอเคป้า มา เจอกันใหม่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวไปซุ่มต่อ
จ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ